สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม บ่าวเฒ่าจะพาไปตามแนวทางของแม่นครศรีครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับ แนวทางของแม่นครศรีครับส่วนมากจะเด่นเลขเด่นเลขวิ่งเด้อพี่น้องครับตั้งแต่ตามมาครับผมเลขเด่นแม่กับมาแถบทุกงวดครับมีหลุดเป็นบางงวดครับผมงวดที่ผ่านมาเลขเด่นแม่ก็หลุดอยู่ครับงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับ แต่ครับผม เลขเด่นแม่นี่ก็ถือว่าแม่น ท่านใดที่ตามของแม่นครศรีมาครับผมครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปตามงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับกับมีท่านผู้ชมครับมี FC ทั้งช่องครับฝากตามแนวทางของแม่นครศรีครับผมเพิ่นว่าครับเพื่อตัวเลข ไปโดนใจหรือถูกใจตัวเลขที่เพิ่นมีอยู่นะครับเนาะครับเพิ่นจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับผมครับแนวทางมีเขามีหลุดบ่ว่ากันเด้อพี่น้องครับแม่เพิ่นให้แนวทางมากก็เพื่อเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าชอบจังตามบ่าวเฒ่านำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นพี่น้องครับแนวทางมีเขามีหลุดเด้อครับผมครับถ้าชอบจังตามครับ ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับผมครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะต่อสายหาแม่นครศรีครับถ้าไปฟังนำกัน ว่าแม่เพิ่นจะเด่นให้ตัวใดครับว่าตัวเลขจะถูกใจตรงใจบ่พี่น้องครับจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับผมครับไปฟังนำกันครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะต่อสายหาแม่ครับ สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะลูก
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับแม่
จ้า ค่ะสวัสดีปีใหม่เหมือนกันลูก
ครับปีใหม่นี้นะครับบ่าวเฒ่าขออวยพรให้แม่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่นะ
จ้า
อย่าเจ็บอย่าจนครับแม่
จ้า
ครับค้าขายร่ำรวยนะครับผม
จ้าจ้า
เงินไหลนองทองไหลเข้าครับแม่
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับแม่ครับ
จ้าแม่ก็อวยพรให้ลูกนะว่าปีใหม่นี้ก็ขอให้งานที่ลูกทำอยู่นี่เจริญก้าวหน้าขอให้ผู้ติดตาม เป็นล้านเลยนะลูกนะ
ครับสาธุครับแม่ขอบคุณครับผม
จ้า
ครับ
ค่ะ
<laughs> เผื่อได้โชคต้อนรับต้นปีนะแม่นะ
จ้าแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละลูก
ครับครับผม
ให้ลูกโชคดีกันทุกคน
ครับครับแม่
จ้า
มาตามเลขเด่นกับแม่ต่อนะครับเลขเด่นเลขจับคู่ครับ
จ้า
งวดนี้เป็นไงแม่งวด
งวดที่แล้วยังไงพลาดไปนิดนึง
ครับผม
ค่ะ
<laughs> เป็นแนว
มันก็มีข้าวมีหลุดอะนะลูกนะ
ครับแม่เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดครับผมครับ
จ้า ก็อย่างนั้นแหละ
ครับใจจริงก็อยากให้เข้าทุกงวดนะเนาะครับแม่
ใช่แม่ก็อยากให้มันเข้าทุกงวดแหละลูก
ครับผม
<laughs> เราจะได้มีตังค์ใช้จ่ายกัน
ครับแม่
ค่ะ
ครับ
จ้า วันนี้ไม่ได้ออกนอกพื้นที่เหรอลูก
ไปเพิ่งมาครับแม่ครับ ครับเพิ่งออกนอกพื้นที่มาแล้วมาก็เลยโทรหาแม่ครับเพราะว่าตอนเช้าแม่ก็ไม่ค่อยว่าง
อืมจ้ะ อ๋อจ้ะ เช้าแม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ลูก
ครับผม
ช่วงเช้า
ครับ
ค่ะ
พอดีเพิ่งไปออกนอกพื้นที่มาแม่พอดีกลับเข้ามาก็เลยโทรหาแม่ก่อนเลย
จ้า ค่ะค่ะ
ครับแม่
จ้า เอาเลยไหมลูก
เอาเลยเอาเลยครับแม่คำนวณได้แล้วใช่ไหมครับผม
ตัวเลข ครับ ค่ะได้แล้วลูกได้หลายวันแล้วค่ะ
ครับ ครับแม่
จ้า เด่นเลยนะคะตัวเด่นเลยนะ
ครับเด่นครับแม่
เด่น เด่นหนึ่งเด่นหนึ่งกับสองลูกวันนี้
เด่นครับบนบนใช่ไหมแม่
จ้าบนลูก
ครับ
เด่นบนค่ะ
เด่นหนึ่งกับสอง
เด่นบน หนึ่งกับสองจ้ะ
ครับผม
ถ้าว่าจับวิ่งจับออกกำลังกายก็คือสองนะคะ
ครับคือให้เด่นเด่นคือฟันที่สองนะแม่นะ
จ้ะฟันที่สองเลยลูก
ครับ ครับผม
จ้ะ ทีนี้จับคู่เด่นค่ะ
ครับแม่
82ค่ะ
ครับ82ครับแม่
จ้าแล้วก็92ค่ะ
82 92นี่คู่เด่น
จ้า
ครับ
ทีนี้คู่รองนะคะ
คู่รองครับผม
คู่รอง21ค่ะ
คู่รอง21ครับผม
จ้า
ครับ
แล้วก็226อีกคู่หนึ่งจ้ะ
21 21กับ26เป็นคู่รองครับแม่
ค่ะจ้ะ
ครับ
ทีนี้จับ สามตัวจ้ะ
สามตัวครับผม
ชุดสามค่ะ
ชุดสามตัวแม่
982
982ครับ
ค่ะ แล้วก็ 582ค่ะ
982 982กับ582นี่เด่นเลยไหมแม่
ค่ะเด่นเลยค่ะ
ให้เด่นเลยทั้งสองหางครับ
ทีนี้ ทีนี้ชุดรองอีกชุดหนึ่งลูก
ชุดรองอีกชุดหนึ่งครับผม
ชุดรอง526ค่ะ
ชุดรอง526นะแม่
จ้า นั่นแหละ
ครับผม
นี้ ล่างลูก
ครับล่างครับผม
ค่ะล่างก็2กับ1เหมือนกันลูก
ล่างเด่น2กับ1เหมือนกันเลยแม่
ค่ะ2กับ1ค่ะ
ครับผม
เปอร์เซ็นต์วิ่งก็ อยู่ที่2เหมือนกัน ข้างล่าง
เด่น2เหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้จับคู่สองตัวล่างค่ะ
สองตัวล่างครับแม่
25ค่ะ
25นี้ตัวเด่นเลยไหมครับผม
ตัวเด่นค่ะขีดเส้นใต้เลยลูกขีดเส้นใต้ได้เลยค่ะ
ขีดเส้นใต้เลยนะแม่ครับผมครับ
ค่ะอีกชุดหนึ่งก็คือ21ค่ะ
ครับอีกชุดหนึ่ง21ตัวเด่นเหมือนกัน
จ้ะ
ครับแม่
ค่ะ
ครับผม
จ้าทีนี้ชุดรองค่ะ
ชุดรองครับ
ชุดรอง15ค่ะ
ชุดรอง15ครับผม
ค่ะอีกชุดหนึ่งก็คือ7เอ้ย17ค่ะลูก
17ครับแม่
จ้าแค่นี้อะลูก
บนล่างนี่กลับไหมแม่
บนล่างนี่กลับไว้กลับไว้ด้วยลูกกลับไว้ด้วย
อ่า ครับ
กลับไว้ด้วยเดี๋ยวเผื่อมันยัง
แต่ถ้าส่วนมากนี้จะตรงก็คือตรงไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ถ้าตรงก็ตรงเลย
อืมครับแต่ถ้าใครจะ
แต่ถ้าว่ากลับ
กลับกันไว้หน่อยก็ดี
กันไว้ด้วยลูก
ครับผม
ใช่ใช่
ครับแม่อืม
ค่ะ แนวทางมันก็อย่างเงี้ยนะลูกนะบางทีมันก็อย่างนั้นเราต้องกันไว้ด้วย
ครับแม่ เพราะส่วนมากเลขเด่นแม่นี่จะหลุดยากนะ
กันไว้ด้วย ค่ะจะหลุดยากลูก
<laughs> อืม
จะพลาดยากมากเลยไอ้ตัวเด่นของเขาเนี่ย
ครับ แต่ก็อย่างที่บอกไว้นะแม่เนาะเป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดนะแม่
มีงวดเมื่อ ใช่จ้ะแนวทางมันมีเข้ามีหลุด
ครับผม อืม
แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดมันก็เปอร์เซ็นต์ไปที่น้อยอ่ะนะลูกนะ
ครับ
มันนานๆทีนึงมันจะหลุดทีนึงอย่างนั้นแหละ
ครับ
เปอร์เซ็นต์มันที่มันเข้ามันก็มาก
ครับแม่ถ้าไม่ชอบ
ค่ะ
ตัวที่แม่จับให้นี่ก็เอาเลขเด่นแม่นี้ไปจับกับตัวที่มีในใจก็ได้นะแม่เนาะ
ใช่ค่ะถ้าใครที่ว่าเขามีตัวเด่นในใจก็ไปจับ
ครับแม่ ครับ
ของแม่ไปวินกับของตัวเองได้เลยค่ะ
อืมครับผมตั้งแต่ผมตามแนวทางแม่มานี้ผมก็ว่าตัวเลขของแม่นี่ก็มาแทบทุกงวดนะแม่นะครับผม
ไปวินกับตัวเลขตัวเองได้เลย ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ก็มีหลุดแค่เป็นบางงวดเท่านั้นเอง นะแม่
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ผมเสียดายงวดที่35กับ83แม่ <laughs> แม่มาเปลี่ยนผมตอนโค้งสุดท้าย
เต็มเต็มเลยนะลูกนะ
นะแม่เต็มเต็มเลยทั้งบนทั้งล่าง ครับ
ค่ะ นั่นแหละเสียดายแต่ตอนนี้
แล้วบนแม่ ชุดนี้ชุดบนที่แม่เด่นหนึ่งกับสองนี่แม่ให้น้ำหนักไปที่สองมากกว่าใช่ไหมครับ
หืม ใช่ค่ะ
อืมครับผม
เด่นไปที่สองมาก
ครับ
จ้ะ
เด่นนี่คือ
เด่นไปที่สองมากกว่า
เด่นคือ82กับ92เลยนะแม่นะ
ค่ะ
ครับสองตัว21 26แต่ตัวรองหนึ่งแม่ติดแค่21แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับหนึ่งเนี่ย
อ่า2 2 1ตัวเดียวชุดเดียวค่ะ
ครับพอนอกนั้นแม่จะไปติดหลักสองหมดเลย
ค่ะจะไปติดที่สองเยอะ
ครับ ทั้ง82 92 62
ค่ะ
แล้วแม่ไม่ชอบหนึ่งนะแม่ผมเห็นแม่เด่นให้17รองแต่งวดนี้ ผมดันชอบเด่นหนึ่งนะแม่16 17 19นะส่วนตัวผม
อ๋อ
อ่า
ข้างล่างเหรอ
ทั้งบนทั้งล่างนี่แม่เห็นเด่นบนเด่นหนึ่งบนทั้งล่างเนี่ยคือผมก็ชอบนะแม่แต่แม่ให้หนึ่งเป็นตัวรอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ถ้าว่าลูกชอบหนึ่งใช่ไหม
อ่า ครับแม่
ชอบหนึ่งของแม่มันเด่นอยู่แค่ชุดเดียว21เท่านั้นแหละลูก
ครับผมแม่เด่นที่สองหนึ่ง
จ้ะ
คือชอบส่วนตัวนะแม่นะครับ
จ้ะ
เผื่อท่านผู้ชมก็คือถ้าชอบตัวอื่นก็ไม่เป็นไรแต่นี่คือของบ่าวเฒ่าผมว่าผมชอบส่วนตัวชอบเด่นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่แม่ก็ให้เด่นหนึ่งทั้งบนทั้งล่างผมชอบอยู่แม่ตัวรองแม่ผมก็ชอบนะ17ครับก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วแม่
ค่ะ เหรอ
ครับฉลากกินแบ่ง <laughs> เอาไว้ลุ้นหลายรางวัล
ค่ะ
ครับแม่
ใช่ใช่ลูกใช่
อ๋อ
เราต้องทำอย่างนั้นแหละ
อ่า
อันนี้แม่ฝากช่องด้วยได้ไหมลูก
ครับฝากเลยแม่ฝากเลยครับผม
ค่ะเพราะว่าฮานอยเข้าทุกวันเลยลูก
ครับ ครับผม
ฮานอยเข้าทุกวันแม่ทำฮานอย
อ่า ครับแม่พูดเลยครับผมแม่พูดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แม่ก็ขอฝากช่องด้วยนะคะขอให้ลูกๆติดตามช่องแม่นครศรี89ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
มีฮานอยมีรัฐบาลไทยนะคะฮานอยเราก็เข้ากันทุกวัน
ครับผม ครับแม่
แตกวันละ2 นอย3 นอยเลยลูก
ครับผม
ถ้าใคร
ครับ
ชอบนอยก็เข้ามาติดตามแม่ได้นะลูกนะ
ครับผม
ค่ะแม่นครศรี89จ้าแม่ฝากด้วยนะคะ
ครับแม่ ครับครับผม
จ้ะแค่นี้เหรอลูก
ครับแม่ ครับ
จ้ะ
บ่าวเท่าก็จะรบกวนแม่เท่านี้แล้วนะครับผม
จ้าลูก
ครับขอบคุณแม่มากนะครับ
จ้าลูกสวัสดีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผม
จ้าโชคดีค่ะ
ครับ ครับพี่น้องครับ ถ้าชอบจึงตามด้วยครับแนวทางของแม่นครศรีครับผมครับเอาไปชมตัวเลขน้ำกันครับไปชม แนวทางของแม่น้ำกันครับผม แนวทางของแม่นครศรีครับงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ครับแม่ให้เด่นบนครับ เด่น 2 ร่องหนึ่งเด้อครับตัวเด่นเด่นแม่ฟันที่ 2 ครับเลขออกกำลังกายครับจับคู่เด่นให้ 8 2 9 2 ครับ 2 1 2 6 เป็นคู่ร่องเด้อครับ 3 ตัวครับแม่เด่น9 8 2 กับ 5 8 2 ครับ 5 2 6 เป็นคู่ร่องเป็นตัวร่องครับผมส่วนเด่นล่างครับแม่เด่น 2 ร่องหนึ่งครับผมจับคู่เด่นให้2 5 2 1 ครับ 1 5 1 7 ครับบนล่างกลับไว้น้ำเด้อครับผมครับฝากไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เด้อครับผมถ้าตัวเลขถูกใจดนใจจังตามครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านแนวทางมีเขามีหลุดครับผมครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่านำโชคครับขอให้ท่านผู้ชมครับ FC ทั้งช่องครับถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 สุขคนเด้อครับผมคลิปนี้กับซัมนีบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ